สวัสดีครับไกด์ซุปเปอร์ไบค์นะครับวันนี้มารีวิว Z เก้าร้อย สองพันสิบแปด ดำดุแต่งเต็ม คาร์บอนทั้งคันนะครับคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีล้มแปะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น นะครับรถป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันดีกว่าชิวหน้าแต่งคาร์บอน กระจกแต่งทรงริโซมานะครับปลอกแฮนด์เป็นของโดมิโนนะครับ อ่ะแล้วก็บังโคลนคาร์บอน กันลมหน้า กันลมหน้า สวยๆนะครับกาดหม้อน้ำ เอ็ม เอ ดี นะครับ อ่ะ คาร์บอน มีกันสะบัดแต่งสวยๆวัดโวลต์นะครับครอบถังคาร์บอนกันรอยนะครับ crash bar กันล้มแข็ง สวยๆเลยดูดู crash bar งามๆแจ่มๆครอบโครงคาร์บอน ท่อเป็นทรงโยชิมูระท่อฟูนะครับ สวยๆเลยเสียงนุ่มๆรอๆ อ่ะแล้วก็ ตรงนี้เป็นกันล้มด้วยนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นคันนี้บอกเลย บังโคลนหลังคาร์บอน ท้ายสั้นไฟเลี้ยวหลังแต่ง ดูดอกยาง โคตรเต็มบอกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งดีกว่านะครับ บังโซ่คาร์บอน Spoon ยกล้อหลัง จี ที อาร์ Evolution อ่าตรงนี้ก็คาร์บอนนะครับดูคาร์บอนยังแบบใสๆเลยนะครับสวยมาก ไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีล้มแปะสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โคตรหล่อคันนี้บอกเลยใครตามหา Z เก้าร้อย สภาพ มือหนึ่ง คันนี้เลยดีกว่านะครับ ดูรถไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยผมพูดเลย โคตรใหม่ มาดูไมค์มาดูไมค์ลืมลืมลืมแจ้งลืมแจ้งมาดูไมค์ พันเดียว ไมค์พันเดียวเท่านั้น ซื้อมาเข็นผมพูดเลยคันนี้ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะ สวัสดีครับ